เออตัวนี้ตัวใหญ่
ตัด เนี่ยถ้ามาห้าอย่างใบแบบนี้ได้
ตัวนี้ตัวใหญ่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ตัวใหญ่มาก
อุ้ยสองตัว
อุ้ยอุ้ยเจ๊ โอ้โหจับปู ตัวบักใหญ่ อุ้ยตายตัวขนาด ครีมทาฝ้าอยู่ไหมเนี่ยวันนี้ ได้แล้ว ได้ตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ ปูตัวใหญ่จัง
โอ้ถ้าไปหา
ไปตกปลา อุ้ยตาย
น้ำให้ไหล
ร้อนมากทุกคน
ตรงนี้นี่
ไปตกปลา
นี่นะ
หึ ฮะ ปูแดดแรง นั่นไงปู
มันเก็บไม่ได้ มันไม่มีรองเท้าบูท
เจ้าคือบ่คืนไปเอา นั่นไงปู ไม้นะ
มันไม่ได้เอารองเท้าบูท ไปฉีดวัคซีนโควิด
อุ้ยนี่ไง ปูอีกตัวนึงนะไปไหนแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ทุกตัว นี่นี่นะจะเอาไม้มาเคลียร์ด้วย นี่นี่ตรงข้างนี่นะ จมอยู่เนี้ยตัวเนี้ย เออเนี่ย โอ้โหเจ๊อ้อย จับปูด้วยมือเปล่าซะ ได้ อูได้แล้วนะจ๊ะ
หิ้วนี่ใส่จับไว้ทำหม
ฮะ มันจะกินเหรอ
มันจะมา
โอ้โห ไป มาตกป่าได้ปูเซย เอาอีกเหรอ มีอีกเหรอ ว้าอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นอยู่นั่น <laughs> เจ้าคือจับเก่งแท้ว้าย อะไรเนี่ย
มันก็เป็นลูกชาวนาเนี่ย นู่นแต่ถ้าอีห้าอีปูเนี่ยต้องมาห้าตอนบ่าย
โว้มันก็ร้อนดิแค่นี้ก็ร้อนจะตายแล้ว
ใช่ตอนบ่ายนะปูมันจะออก
เอาเหรอ
เออไม่รู้เรื่องมันจะมาอยู่หิมคณา
นี่มันเย็นแล้วใช่ไหม
ใช่มันไป นี่มันมือแรงนี่นะ
เออเบ็ดได้สิทธิ์บนน้องมือนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ได้แสะหันมาเด้ไปแล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
เนี่ย
มันจะมาอยู่ริม
อีกแล้วเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้ใส่
ได้
โอ้ย ออกมาที่ยางหมูอะไร
อืม เออตัวนี้ตัวใหญ่
ตัด เนี่ยถ้ามาห้าอย่างใบแบบนี้ได้
ตัวนี้ตัวใหญ่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ตัวใหญ่มาก
อุ้ยสองตัว
อุ้ยอุ้ยเจ๊ โอ้โหจับปู ตัวบักใหญ่ อุ้ยตายตัวขนาด ขีมทาฟ้าอยู่ไหมเนี่ยวันนี้ ได้แล้ว ได้ตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ ปูตัวใหญ่จัง
โอ้ให้ไปหา
ปูเหี่ยออกจากคุมันปีนได้เหรอ
ได้
ทำไมมันปีนออกจากคุได้อ่ะ
แกดูนะเผื่อมันปีนนะ
โอ้
ถ้าเราบอกนี้มากิน
โอ้โอ้โหมไปแล้ว
นู่นมันจะให้มันปีนนะนู่น
เออ ไปหาอีกตัวนึง โอ้ได้แล้วเหรอกำมาแล้วเหรอ โอ้สองตัวเลย อย่างไว <laughs> มันคือบอดี้มือ
เขาจับเป็น
อ๋อเหรอจับตรงกระดอง มองไม่เห็นแหละ
แต่มันไม่ตัวใหญ่นู่น ว้าวนุ่นยางรูไรรูไรเต็มหัว
เออ
มันไม่ตัวใหญ่
จะลงไหมเนี่ย
ไม่ลงตัวน้อย
ดูวิว โอ้ยเป็นตะได้บ่ล่ะนี่ถือขนมปังมาด้วยนะคะทุกคน เมื่อก่อนน้ำในสระลึกกี่เมตรน่าจะ2 เมตรกว่าได้เนาะ ตัวนี้มัน น้ำเต็มสระแล้วอะ โอ้ยร้อนมาก ใส่เหยื่ออยู่ ได้บ่เนาะป่าจ้ำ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 อยู่ค่ะ ร้อนมาก
ไม่ร้อนหรอกเนาะธรรมดา
ว้ายธรรมดาสั้นร้อนจัง ร้อนมากเลยค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ไปบ้าน
อายุขึ้นมา
อู้ปลาสวายตัวใหญ่แล้วเหรอนุ่น
ก็ไม่ใหญ่มาก
ไม่ปลาสวายนี่เริ่มตัวใหญ่แต่ก่อนพี่มันปล่อยเท่าแบบ
จะปล่อยมันเมื่อกี้แล้วไม่ทันได้เลย
แต่ก่อนเลยแบบปล่อยตัวน้อยเดี๋ยว จอก
เหรอปลาจอก
ปลาจอกอันนี้มันไม่ work ปลาจอกอันนี้เขาไม่กินกัน
เราเอามาปล่อยทำไม
เอาปล่อยเล่น
โอ้แล้วก็ตกเล่นๆอ่ะ
ๆมันปลาจอกนะมันมาแต่ปลาน้ำขาม
คืนไป
โอ้ย
ได้ไหมเนี่ยว้าย
ไปติดไม้
<laughs> ไม่ได้ ดูนี่ ไม่เอามันตัวเล็ก
ทางนานี่เราไปหา
4 โมงเย็นค่ะร้อนมาก ได้แต่ปู ไปตกปลาแล้วมันไม่ได้ น้ำเยอะเกิน เดินกลับบ้าน
ได้แต่ว่าไม่เอา ตัวเล็ก
เออตัวเล็กๆผักบุ้งอ่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ออกจากหูนะ
นี่ไง ไม่ใหญ่เหรอ
มันก็ขอให้ออกอีก โอ้ยนั่นนั่นนั่นจะไว้จะไว้
มา โอ้อยู่ตรงนั้นตรงนั้น
ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้เอา
โอ้ สองตัว ใหญ่ โอ้โห เด็ก หันมาใส่ด้วย หันมาใส่กล้องหน่อย โอ้โหใหญ่มากเออ ไม่ใช่ได้เป็น10ตัวแล้วเหรอเนี่ย พอดี
ยังกันนะอีกทาง อุ้ยตัวใหญ่
ไหน
แต่ถ้าอันมันมามือช่วยนะมันอีได้
โอ้ตัวใหญ่เจ๊ เร็วเร็วเร็ว
ดูมันจะสู้เอ้ยอีสู้เอ้ย
ระวังมันนีบเอา
มันจะสู้ฉัน
เออ ไหนยกมาโอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ไปแล้วไงมัน ปูที่ได้วันนี้เยอะมาก เออมีลุงด้วยวันนี้
แล้วป้าไปเก็บปูนะที่ของมึง
น่าจะเอาวันหลังเอาไอด้าไปด้วย ตัวใหญ่มาก โอ้โหไอด้าจะเป็นบอลเนี่ย
อ๋อแสดงว่าคนที่ตรงไหน